มาเบิ่งบรรยากาศนำกันยามเช้าจ้า หวัดดีจ้า ได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วจ้า อย่าฟ้าวเบียกันเด้อจ้าเด้อ ใส่ถุงมือก่อนมันหนาว พามาเบิ่งบรรยากาศตี 5:55 จ้า มาไปเฮ็ดงานนำกันยามเช้าจ้า จักรยานคือเก่า ไปเฮ็ดงานนำกันเด้อจ้าเด้อ โอ้ย เดี๋ยวให้ขี่รถก่อนเด้อจ้ะ พาไปเฮ็ดงานยามเช้า เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งยามเช้า บรรยากาศดีอยู่จ้ะ บ่มีหิมะแล้ว แต่ก็อากาศก็หนาว คือลมหนาวบ้านเฮานี่แหละ ลมเย็นจ้ะ ลมหนาว ลมหนาวเดือน 12 บ้านเฮา บรรยากาศตี 5:55 ฟ้าวเบียกันเด้อจ้ะเด้อ ไม้กันสั่นกับบ่มี เบิ่งบรรยากาศนำกัน ไปเฮ็ดงานยามเช้า บรรยากาศให้เบิ่ง ปั่นจักรยานคือเก่านั่นล่ะ มิดซีรีส์อยู่ บ่ค่อยมีรถดอกจ้ะ เช้าวันพฤหัส เบิ่งดอกไม้จ้ะ เบิ่งดอกไม้ แหล่งามบ่จ้ะ ดอกไม้สีแหล่เขาเจ้า สายนำทาง ไปเบิ่งดอกไม้ โอ้ย มันลมมันพัด ปั่นจักรยานยาก ลมพัดปั่นจักรยานยาก คนเบียร์กันเด้อจ้ะเด้อ ไปเฮ็ดงานนำกัน ปั่นถนนรถใหญ่เขาเด้นี่ ยามเช้าบ่มีรถ มิดซีรีอยู่เมืองนี่เงียบ มีหยัง อ๋อ รถอัน เห็นรถอันออสเตรียนาเขามารับคนอยู่ คนรอ เขาไปเที่ยว มีรถบัสมารับ เขาเจ้าพากันไปเที่ยวสัมมนาติ แม่เลียติผู้เฒ่า เห็นรถบัสออสเตรียนารับคนอยู่ ต้นอันนี้มันคือต้น แม่นอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนจั่งสิเก็บ มันใหญ่กว่านี้ก่อนจั่งสิเก็บ ผักเสี้ยน ถึงที่ทำงานแล้วจ้ะ ฮอดที่ทำงานแล้วจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วเนาะจ้ะ ถึงที่ทำงานแล้วจ้ะ จ้า 8 นาทีพอดีเลย คิดว่า จ้า สวัสดีจ้า